สวัสดีค่ะ Cha Ariya นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อของเรื่องคนเจ้าชู้ค่ะ วันนี้เราจะพูดทั้งสองเพศเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ เราพูดถึงผู้ชายกันก่อน ผู้ชายก็จะมี2กลุ่มนะคะ มีแบบไม่เจ้าชู้รักครอบครัวนิสัยดี แล้วก็มีผู้ชายที่เจ้าชู้ แต่เขาก็จะมี2บุคลิกเอาไปอีกนะคะ แยกจากผู้ชายเจ้าชู้ก็จะมีผู้ชายเจ้าชู้แต่ดีเรื่องอื่นทุกเรื่องเลย กับผู้ชายที่เจ้าชู้แล้วไม่ดีสักเรื่องเลย วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ชายเจ้าชู้ที่ดีทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเขาเสียอย่างเดียวมีผู้หญิงเยอะ มีเมียน้อยหรือมีกิ๊กอย่างเปิดเผยแบบไม่สนใจแฟนนะคะ ผู้หญิงก็จะมี2กลุ่มเช่นกัน คือกลุ่มที่รับไม่ได้เลยเลิกรากันไป กับกลุ่มที่คิดว่าโอเคไม่เป็นไรฉันปล่อยฉันมองข้ามมองผ่าน เพราะว่าผู้ชายสามีของฉันเนี่ยมีข้อดีที่เยอะมากๆนะคะ ส่วนผู้หญิงกลุ่มที่รับไม่ได้สติแตกอาจจะเพ้อฆ่าตัวตายเป็นบ้า หรืออาจจะไปบวชหรืออาจจะแบบทำตัวเองดีขึ้นเลยนะคะ จากที่ อ่อนแอถูกผู้ชายทำร้ายด้วยการนอกใจนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงที่มาดมั่นเก่งขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ง้อผู้ชาย ผู้หญิงก็จะมีอีกหลากหลายแบบหลากหลายความคิดเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการนอกใจไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวนะคะ ผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ และผู้หญิงก็ทำกันเยอะด้วยนะคะ เรื่องของความเจ้าชู้นอกใจ ผู้หญิงทุกคนมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวค่ะ แต่เจ้าชู้แบบดีหรือไม่ดี เจ้าชู้แล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไหมนะคะ เจ้าชู้ที่ดีๆ ไม่สร้างความเดือดร้อนก็คือแบบอุ้ยคนนั้นน่ารักคนนี้น่ารักแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจเก็บไว้ข้างใน หรืออาจจะเป็นโสดอยู่นะคะ แล้วก็คุยกับหลายๆคนแต่ไม่ได้มั่วไม่ได้เจอไม่ได้มีเซ็กซ์กันนะคะ ก็แค่คุยแบบฮัลโหลเป็นไงกินข้าวยังแบบนี้ก็อาจจะเป็นเจ้าชู้ที่เล็กๆน้อยๆนะคะ กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เจ้าชู้แบบมากๆเลยนะคะ มีเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ เจ้าชู้คุยหลายๆคนก็แบบนี้ เราอยากจะให้มองในมุมของผู้หญิงมันมีแต่ความเสียหายตลอดนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรอะค่ะ แค่พบเจอกันก็เสียหายแล้วเขาอาจจะตีความเป็นอย่างอื่นได้ หรือถ้าคุณลงไปสนามรบสนามเซ็กส์จริงๆอะนะคะ คุณไปมีอะไรกันแล้วนะคะ แล้วเกิดเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วคุณจะทำอย่างไรคะ คุณจะปล่อยเลยตามเลยไหม ผิดศีลธรรมไหมนะคะ หรือว่าคุณจะยับยั้งชั่งใจแล้วก็กลับมาเป็นตัวเองที่ดีมีคุณค่าได้ อันนี้กำลังจะบอกให้นะคะว่าในสังคมเรื่องพวกนี้มันยับยั้งกันยากค่ะ หลายคนถลำลึกไป หลายคนหน้ามืดตามัว หลายคนคิดไม่ได้ หลายคนก็ไม่เคยทำเลย หลายคนก็คิดได้นะคะ ในเรื่องของความเจ้าชู้นอกใจอย่างที่บอกว่าผู้ชายก็ทำ พอผู้ชายทำก็มีผู้หญิงสองกลุ่มคือรับได้กับรับไม่ได้ พอผู้หญิงทำอะค่ะ แนวโน้มที่ผู้ชายจะรับได้มันมีเป็นศูนย์เลยนะคะ เพราะว่าด้วยเพศผู้หญิงมันควรเป็นเพศที่ต้องรักนวลสงวนตัว แล้วก็เป็นเพศที่ดูดีทรงคุณค่ามีคุณค่า นั่นคือเพศหญิงที่ถูกปลูกฝังมานานแล้วนะคะ อย่างผู้ชายก็เป็นอะไรที่ถูกปลูกฝังมาว่ามันต้องเพย์บอยเจ้าชู้นะคะ ผู้หญิงถูกปลูกฝังมาว่าต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นภรรยาเป็นผู้หญิงที่ดีนะคะ แต่พอเป็นกลุ่มผู้หญิงที่มีปัญหา นะคะ ในเรื่องของเราไม่ได้ว่าเขานะคะ อันนี้เราพูดว่าเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขา เขาอาจจะยัง ไม่ถูกใครให้ความรู้ความชัดเจนหรือว่าทำให้ตาสว่างได้นะคะคือเราไม่ได้ว่าเขาผิดแต่มันเป็นรสนิยมหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาอาจจะยังคิดไม่ได้ทีเนี้ยอยากจะ ให้คุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นแฟนหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะบอกคนรอบตัวของคุณที่กำลังมีปัญหานี้อยู่นะคะว่าคุณค่าในตัวเองอ่ะผู้หญิงควรจะต้องมีมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะคะเพราะเกิดความเสียหายได้มากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ชายเจ้าชู้มาทำกับเราหรือเรานะคะทำตัวเองให้ไร้ค่านะคะเรื่องเซ็กเรื่องการนอกใจเรื่องการเจ้าชู้ผู้หญิงมีได้แต่ควรจะมีแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง ให้กับสามีให้กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคู่ที่เราไปคบสามีภรรยาของเขานะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝากให้คิดนะคะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาในครอบครัวพี่น้องเพื่อนแฟนของตัวเองเป็นแบบนี้อยู่อย่างลิช่าเห็นนะคะครอบครัว เด็กอายุ10กว่าขวบบางทีก็เกิดปัญหานั้นแล้วนะคะหรือว่าเด็กวัยมหาลัยที่ต้องการเงินต้องการโทรศัพท์ต้องการกระเป๋าต้องการความสวยความงามนะคะก็ยอมที่จะแลกตัวเองกับการขายเซ็กขายตัวหรือแม้กระทั่งแลกให้กับแฟนตัวเองแฟนนั้นอาจจะเป็นเสี่ยคนที่มีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นตรรกะการเจ้าชู้เนี่ยค่ะก็เลยอยากจะให้ สาวๆที่กำลังมีปัญหานะคะเผลอไปทำแล้วอยากจะให้กลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะสร้างคุณค่าให้ตัวเองดีกว่าค่ะเลิกทำนะคะการนอกใจผู้ชายเพราะว่าค่าของผู้หญิงลดลงเป็นศูนย์ทันทีค่ะดิ่งลงเลยนะคะเพราะว่าผู้ชายอ่ะเราไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะแต่ด้วยความที่ผู้ชายอ่ะเขามีภาพลักษณ์แบบนั้นมาสมัยนานนมแล้วตั้งแต่ยุคไหนร้อยปีพันปีนะคะจริงๆเราก็อยากได้ผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้นะคะแต่ว่ามันก็มีทั้งสองแบบไงคะเราอาจจะยังไม่เจอเราอาจจะเลือกไม่เป็นนะคะจำไว้เลยว่าผู้ชายไม่เจ้าชู้จะจีบผู้หญิงไม่เก่งนะคะดูแล take care อาจจะไม่หวานแหววเหมือนผู้ชายเจ้าชู้ที่เขารู้จักพูดรู้จักกระทำปฏิบัติต่อผู้หญิงนะคะจนผู้หญิงชอบนะคะเป็นที่มาของผู้หญิงทำไมชอบคนเจ้าชู้จริงๆเขาชอบคนดูแลพูดจาดีมากกว่าค่ะอันนี้นะคะก็อยากจะฝากให้ผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้เริ่มจีบผู้หญิงบ้างค่ะแล้วนี่มันก็เป็นที่มาของผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้จีบผู้หญิงไม่เป็นอยากฝึกจีบผู้หญิงพอฝึกจีบผู้หญิงติดสักคนก็อยากจะมีคนที่2ที่3มันก็เลยเป็นธรรมดาของเคมีนะคะเคมีที่ว่าผู้ชายไม่เจ้าชู้จีบผู้หญิงไม่เป็นก็คงจะเป็นอย่างนั้นพอผู้ชายที่เริ่มจีบผู้หญิงเป็นหรือจีบเป็นอยู่แล้วก็จะเจ้าชู้ทุกคนละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้หญิงไม่ควรเจ้าชู้การที่ผู้หญิงนอกใจมันเลยเป็นการติดลบอย่างรุนแรงค่ะสาวๆที่กำลังแบบคิดจะนอกใจแฟนมันเลยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะผู้ชายเขาจะมองคุณไม่ดีด้วยดังนั้นนะคะผู้หญิงอย่างเรานะคะนอกจากสวยแล้วฉลาดแล้วนะคะก็ต้องมีความรักนวลสงวนตัวอยู่เหมือนเดิมละค่ะมันไม่เกี่ยวกับยุคสมัยนะคะว่าสมัยนี้แล้วไม่ต้องรักนวลสงวนตัวแล้วนะคะมันโบราณแล้วคำว่ารักนวลสงวนตัวนะคะมันไม่ใช่เรื่องของแบบกระมิดกระเมียนเหนียมอายนะคะหรือว่าแบบอุ้ยแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้เลยไม่ใช่นะคะ มันก็คือการที่เราเห็นคุณค่าตัวเองไม่ง่ายจนเกินไปนะคะเราก็ไม่เลือกผู้ชายที่ถูกใจมากกว่าถูกต้อง และไม่เลือกผู้ชายที่อยู่ในระยะเวลาสั้นๆนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงนะคะ ควรดูผู้ชายให้นานๆให้เยอะๆค่ะ ว่าเขาเจ้าชู้ไหมมีครอบครัวหรือยังเขามาแบบไหนนะคะ ดูให้เยอะๆผู้ชายก็เช่นกันค่ะ ดูแลรักษาภรรยาแฟนของคุณให้ดีนะคะ เขาจะได้ไม่ไปเผลอนอกใจค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผู้หญิงที่ยังโสดนะคะ อย่าคิดว่าการที่มีแฟนแล้วเรื่องนอกใจเป็นเรื่องที่เท่าเทียมกัน หรือว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะคะ เพราะว่าผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันก็จริง แต่เป็นเรื่องของความคิดการทำงานความเก่งมากกว่าที่จะเป็นเรื่องเซ็กหรือว่าเรื่องการนอกใจนะคะ ยังไงการนอกใจผู้หญิงก็เสียเปรียบเสียหายอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลรักษาตัวให้ดีนะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยค่ะ ก็ถ้าเลิกเจ้าชู้ได้ก็เลิกเจ้าชู้กันเลยนะคะ และอย่าลืมติดตาม Fanpage Cha Ariya นะคะ ติดตามเพจที่ชื่อนี้เลยค่ะ กดไลค์กด Follow ด้วยนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง YouTube ค่ะ นี่เลยกด Subscribe ชื่อนี้เลยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ